สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับคุณครูวิยะดา พุ่มไพจิตรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ แม่กดนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ มันจะมีพยัญชนะต้นนะคะ แล้วจะมีตัวสะกดถ้าตรงมาตรานะคะ จะมีตัวสะกดเป็นดอเด็กนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงมาตรานะคะ จะมีตัวสะกดเป็นนะคะ จอจานนะคะชอช้างซอโซ่นะคะยอชดาตอประตักถอฐานนะคะ ทอมุนโททอพุเท่าตอเต่าถอถุงนะคะทอทหารทอธง สอสลานะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะเจอคำที่อยู่ในมาตัว มาตราตัวสะกดแม่กดเยอะเลยนะคะ เช่นนะคะคำว่าอ่านนักเรียนอ่านพร้อมกันบออัวชอ
บวช
อ่าสะกดด้วย
บออัวชอบวช
ค่ะตัวสะกดแม่กดคือตัวอะไรคะ
ชอช้าง
โอเคนะคะ ส่วนอันนี้นะคะพออุดอพุทธนะคะ ตัวไหนคือมาตราตัวสะกดแม่กดคะดอเด็กนะคะ
ดอเด็ก
ส่วนอันนี้นักเรียนต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็จะต้องมีสิ่งนี้นั่นก็คือคำว่าอะไรคะ
อุจจาระ
เอออุจจาระนะคะอุจจาระตัวสะกดคือแม่กดคือตัวอะไรคะ
จอจาน
อ่าจอจานนะคะต่อไปคุณครูนะคะ จะมีสื่อหมูกระทะมาให้เล่นนะคะ มีใครชอบกินหมูกระทะบ้างเอ่ยยกมือขึ้น <laughs> ระวังจับเตานะคะเตาจะร้อนนิดนึงนะคะกำลังจุดอยู่นะคะ หมูกระทะนะคะจะเป็นสื่อนะคะเกี่ยวกับนะคะแม่กดนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำแล้วก็แข่งขันกัน นะคะ ใครที่ถูกต้องนะคะแล้วก็เร็วนะคะอันดับหนึ่งสองสามเดี๋ยวครูมีรางวัลให้นะคะ จะมีคำมันจะมีตัวหลอกด้วยนะคะมันจะไม่มีมาตราตัวสะกดทุกคำที่เป็นแม่กดครูจะหลอกด้วย มีมีมันจะมีแม่เกลแม่เกยแม่อื่นผสมด้วยนะคะอ่ะให้นักเรียน พลิกขึ้นพลิกขึ้นได้เลยค่ะ แล้วครูบอกว่าเริ่มนักเรียนถึงจะเริ่มการแข่งขันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เริ่มนักเรียนยังยังไม่ต้องนะคะต้องรอพร้อมกันนะคะตามกติกา นะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเวนะลูก
เอาเหลไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อต้องซื่อสัตย์ต้องซื่อ
อ่ะอ่ะ เออใช่ค่ะเราต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ
เก็บใต้โต๊ะไปก่อน
อ่ะแล้วก็ปิดหนังสือค่ะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวดูเฉลย
เปิดไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ
อืม
อ๋อ
ต้องปิดหนังสือนะคะ โอเคค่ะเตานักเรียนเริ่มร้อนหรือยังคะ
รอนะ
<laughs> เริ่มร้อนแล้วใช่ไหมคะ
เอาถ่าน
เราจะได้เตรียมตัวแล้วครูจะนับหนึ่งสองสามถ้าถึงสามนักเรียนเริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สามเริ่ม
เริ่มได้เลยลูกเริ่มได้เลย
เริ่มได้เลยค่ะ
เอาเฉพาะที่เป็นแม่กดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แม่อื่นเอาไหมคะ
แม่อื่นไม่เอาค่ะเอาเฉพาะแม่กดค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ครูคะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วโอเคค่ะน้องเพลง
เสร็จเลยเอาออกสิ
โอ้โหไวมากเลย
ใครเสร็จแล้วชกยกมือเลย
อ่าน้องเพลงอ่าน้องเพลงหนึ่ง
อ่า คนที่สอง
สอง ดิวสาม
อ่าคนที่สามพุทธิการค่ะ
ค่ะคนที่สี่เพชรค่ะห้านุกค่ะ โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนนึงนะลูก
คุณนุก เออคุณนุ่นกำลังต่อสู้ค่ะ
อ่า
<laughs>
ยากจริง
เออ
ยากจริงๆเลยอ๋อ
ค่อยๆ จ้าจ้าค่ะ
ก่อนนะ
ยากจริงๆเลยอ่าไม่เป็นไรอ่าค่อยๆดูไป
นักเรียนดูที่ แม่
ค่อยๆลูก
ต้องอ่านในตอนเด็กสะกดนะเออ สรุป
สรุปได้เลย
อ่ะ สรุป นะคะเดี๋ยวน้องเพลงออกมาสสรุปสิคะว่ามีคำว่าอะไรมั่งอ่ะโอเคเชิญค่ะน้องเพลง จากการที่ครูตรวจนะคะ โอเคน้องเพลง ถูกต้องแล้วก็แข่งขันเร็วที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะคะอ่ะปรบมือให้น้องเพลงหน่อย อ่ะน้องเพลงลองเฉลยสิคะแม่กดมีคำว่าอะไรบ้าง
มีคำว่าเป็ด คำว่าตรวจ คำว่าโกรธ คำว่าวาด คำว่าวัด คำว่าอูฐ คำว่ารถ แล้วก็คำว่าบวช
ถูกต้องไหมคะอ่าปรบมือให้รอบนึง เนี่ย
ผู้ชายบ้างผู้ชายบ้าง
<laughs> ผู้ชายเพชรไหมลูกเอามา
เราเพชรต่อไปเพชรต่อไป
<laughs> เพชรมา
ได้ไหม
เพชรต่อไป
อ่าเองยืนรอตรงนั้น มาเลยมาเลยเออมีคำว่าอะไรบ้างอ่านให้ฟัง ถือเลยถือเลย
ถูกต้องเหมือนกันไหมอ่ะโอเคค่ะ
อ่ะอ่ะโชว์ให้เพื่อนดูหน่อย
มีคำว่าอะไรบ้าง
มีอ่านเลยค่ะมีคำว่าอะไรบ้างคะ
มีคำว่าตรวจ
ค่ะ